คุณผู้ชมคะเวลาที่นั่งทำงานนานๆนะคะ เคยมีอาการเหล่านี้บ้างไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดบริเวณคอบ่าไหล่แขนหรือว่าข้อมือค่ะ ซึ่งอาการต่างๆเหล่านี้นะคะ หากลุกลามกลายเป็นอาการเรื้อรังแล้วก็จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาการเบื้องต้นของการเป็นภาวะออฟฟิศซินโดรมซึ่งถือว่าเป็นโรคยอดฮิตของพนักงานออฟฟิศเลยล่ะค่ะ จากปัญหาแล้วก็ปัจจัยนี้นะคะ จึงทำให้นักวิทยาศาสตร์ ภายใต้กระทรวงอวได้มีการนำผลงานวิจัยมาผนวกกับเทคโนโลยี พัฒนาเป็นแอปพลิเคชันนะคะ เพื่อที่จะลดความเสี่ยงในเรื่องของภาวะออฟฟิศซินโดรมค่ะ สำหรับแอปพลิเคชัน ERTIGO นะคะ ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรม หรือว่ากองทุนเทสฟัน กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ผ่านการดำเนินงานสนับสนุนและส่งเสริมผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรมในประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการรายใหม่ ให้สามารถดำเนินธุรกิจบนฐานขององค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม และเป็นตัวเร่งที่สำคัญในการเพิ่มปริมาณการนำผลงานวิจัยและนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ เพื่อที่จะก่อให้เกิดความคุ้มค่าในการลงทุน และก่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจที่มีความก้าวหน้าและยั่งยืนค่ะ
ในช่วงของโควิด สิบเก้า เนี่ยที่ทุกคนน่ะลดการขยับร่างกายใช่ไหมคะต้องนั่งจมอยู่กับเก้าอี้ทำงานที่บ้านก็จะส่งผลให้แบบว่าเกิดความไม่ปกติของการนั่งทำงานอิริยาบถการทำงานที่ไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ส่งผลให้เกิดการตึงของกล้ามเนื้อค่ะกลายเป็นออฟฟิศซินโดรมซึ่งก็จะเกิดในช่วงแบบกล้ามเนื้อตึงในช่วงคอบ่าไหล่อะไรอย่างเงี้ยค่ะนิวก็เลยสร้างตัวแอปพลิเคชัน ERTIGO เนี่ยค่ะขึ้นมาเพื่อให้คนในสังคมเนี่ยค่ะตระหนักถึงปัญหาภาวะออฟฟิศซินโดรมค่ะ ตอนเริ่มแรกเลยค่ะเราก็พัฒนากันเองนะคะก็แบบใช้งบส่วนตัวแล้วก็แบบว่าใช้งบครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะพัฒนาจนถึงจุดหนึ่งที่แบบแสดงให้เหมือนกับทางกระทรวงอะค่ะเห็นว่าเออมันมีคนใช้งานในแอปของเรานะมันแอปของเราอะมันมีประโยชน์จริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากที่เราพิสูจน์ได้แล้วว่าเออแอปเนี่ยมีประโยชน์นะเราจึงเขียน proposal อะค่ะเข้าไปขอทุนกับโครงการของ เทส Fund กองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรมอะค่ะพอตัวแอปพลิเคชันของเราอะค่ะเหมือนกับมันถูกพัฒนาขึ้นอย่างจริงจังมีผู้ใช้งานอย่างชัดเจนแล้วค่ะ ทางเราก็ได้เข้าร่วมกับโครงการบ่มเพาะของสวทช.ด้วยทางโครงการอ่ะเขาได้ส่งเสริมเราตั้งแต่การให้ความรู้ตั้งแต่ความรู้พื้นฐานในการคิดนวัตกรรมการตลาดรวมไปถึงการวางกลยุทธ์สามปีห้าปีเป็นยังไงพาที่ปรึกษาที่มีประสบการณ์สูงมากอะค่ะมาช่วยเกาธุรกิจของเราเนี่ยให้มันแบบว่าชัดเจนตรงจุดแล้วก็สามารถเติบโตได้แล้วก็นอกจากนี้เขายังพาเราเนี่ยค่ะไปเปิดนิทรรศการต่างๆเพื่อให้เจอผู้คนมากมายทั้งนักลงทุนทั้งผู้ใช้งานแล้วก็ทั้งสื่อมวลชนด้วยค่ะ แล้วจากการที่ทั้งทางเทสนะคะแล้วก็ทางสวทชนะคะให้การสนับสนุนเราเนี่ย ERTIGO จึงกลายเป็น ERTIGO ในเวอร์ชันปัจจุบันทุกวันนี้ที่สามารถสร้างประโยชน์ให้กับผู้ใช้งานได้อย่างแท้จริงอะค่ะก็นี่แหละค่ะคือโอกาสในการหาแหล่งเงินทุนและโอกาสในการสนับสนุนทางความรู้อะค่ะของทาง กระทรวงอวค่ะที่ มีให้กับ ERTIGO และทำให้ ERTIGO พัฒนาตัวแพลตฟอร์มให้ได้ดียิ่งขึ้นไป เราจะพัฒนาแอปพลิเคชันเป็นสองส่วน ส่วนแรกคือผู้ใช้งานทั่วไปค่ะสามารถดาวน์โหลดได้แล้วใน App Store และ Play Store ค่ะซึ่งสามารถใช้งานได้ฟรีนะคะพอกดเข้ามาปุ๊บเข้าสู่ระบบก็จะเห็นในรายละเอียดของการเลือกเซตท่ากายบริหารค่ะซึ่งหลักๆก็จะมีอยู่สามส่วนนะคะส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของ เซตบริหารร่างกายที่เราแนะนำส่วนที่สองก็คือจะเป็นเซตในส่วนของ ท่ากายบริหารเฉพาะส่วนบริเวณที่เราปวดรวมไปถึงแบบที่สามนะคะก็คือจะเป็นเซตท่ากายบริหารในการเลือกลักษณะอาชีพอะค่ะเราก็สามารถกดไปที่เซตที่เราสนใจอะค่ะพอเราคลิกไปที่เซตนั้นนะคะเราก็จะเห็นรายละเอียดของท่านั้นท่านั้นๆในในเซตนั้นนะคะก็เลือกกดเริ่มต้นได้เลยทำท่ากายบริหารตามแอนิเมชันที่เห็นได้เลยค่ะซึ่งระยะเวลาบนแอนิเมชันที่เห็นนะคะมันเป็นระยะเวลาที่ผู้เชี่ยวชาญของเราอะออกแบบมาแล้วว่ามันจะปลอดภัยแล้วก็ทำระยะต่อเนื่องก็จะเหมาะสมแล้วก็แก้ไขปัญหาภาวะปวดเมื่อยได้ค่ะ ในเบื้องต้นนะคะที่ผลจากทางที่โรงพยาบาลได้ลองทดสอบอะค่ะก็มีคนไข้ที่แบบว่าเขาทำทุกวันเลยเป็นคนไข้ที่น่ารักมากเป็นนักเรียนดีเด่นเลยค่ะแล้วก็แบบว่าคนไข้บางส่วนก็ทำวันเว้นวันแต่อย่างน้อยนะคะก็ภูมิใจแล้วก็เชื่อได้ว่าตัวแอปพลิเคชันของเราอะค่ะก็เป็นประโยชน์ที่คนไข้ได้ใช้งานจริงมากยิ่งขึ้นอนาคตเนี่ยค่ะก็จะมีเซตกายบริหารในส่วนต่างๆของร่างกายเพิ่มขึ้นมาตั้งแต่ส่วนศีรษะลงไปจนถึงจรดปลายเท้าเลยเพื่อทำให้แผนในการรักษามีประสิทธิภาพและคนไข้ได้ประโยชน์บรรเทาได้มีประสิทธิภาพดีที่สุดค่ะ ขอขอบคุณนะคะทางกระทรวงอวนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกองทุนเทสฟันนะคะกองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะคะและในส่วนของสวทชนะคะทั้งสองส่วนเนี่ยมีส่วนในการช่วยพัฒนาตัว Product ERTIGO เนี่ยค่ะให้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมีคุณภาพและสามารถเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้งานได้จริงนะคะกระทรวงอวเนี่ยค่ะเป็นแหล่งรวม การสนับสนุนและโอกาสที่ยิ่งใหญ่ให้กับทุกคนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับแอปพลิเคชัน ERTIGO นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแอปพลิเคชันเพื่อดูแลสุขภาพของเราให้ห่างไกลจากภาวะออฟฟิศซินโดรมได้มากยิ่งขึ้นทั้งผู้ที่มีอาการและผู้ที่ไม่มีอาการค่ะสำหรับผู้ที่มีอาการแล้วนะคะแอปพลิเคชันนี้ก็จะช่วยลดในเรื่องของความปวดเมื่อยนะคะทำให้กล้ามเนื้อของเรามีการคลายกล้ามเนื้อมากยิ่งขึ้นส่วนผู้ที่ยังไม่มีอาการนะคะหากว่าใช้แอปพลิเคชันนี้เป็นประจำก็ทำให้เราห่างไกลจากโรคออฟฟิศซินโดรมได้ค่ะ